สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเซลล์น้ำอีกแล้วนะคะ น้ำมีภารกิจส่งรถนะคะ ให้กับคุณอภิสรานะคะ ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นไททันปี สองพันสิบหก นะคะ เซลล์ที่ดูแลเป็นเซลล์พี่อุ้มนะคะคันนี้นะคะคันนี้นะคะน้ำก็ได้เปลี่ยนอ่าแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นลาย ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ สวยงามมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ต่อมาข้างในนะคะ ไฟคันนี้นะคะ วิ่งไปอยู่ที่สี่แสนเอ่อสี่หมื่นสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเองนะคะ ลูกค้าคันนี้รถสวยมากเลยค่ะมีที่วัดบูนให้ด้วยนะคะด้านนี้ใช้ได้จริงนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลเนาะค่ะระบบทุกอย่างก็ใช้ได้ปกตินะคะตรงนี้ อ่ามาดูทางด้านผู้โดยสารนะคะแถบตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ เม็ดอาร์ตของเรานะคะอยู่ครบเนาะชัดเจนนะคะตรงนี้นะคะรถของเรา อ่ามาดูอุปกรณ์นะคะ นี่นะคะ ชุดนะคะเอ่อ เขาเรียก แม่แรงเนาะตรงนี้นะคะให้นะคะ ตรงนี้เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะคะงานละเอียดเนาะจ้า ด้านล่างนะคะเรามียางอะไหล่ให้นะลูกค้าคันนี้นะคะก็แบบเปิดได้ง่ายนะคะทุกอย่างโอเคเนาะมีอาร์ตอยู่ครบนะคะมี liner สวยๆนะคะให้ลูกค้าพร้อมเลยเนาะจ้ะ ทางนี้นะคะฝั่งของผู้โดยสารเนาะก็เรียบร้อยดีนะคะไม่มีอะไรเนาะ เรียบร้อยนะคะสวยงาม อ่าเปิดได้นะคะอุปกรณ์ครบเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะลูกค้า เมนอาร์ตเรียบหรูทั้งสองฝั่งนะ ชัดเจนค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ รถคันนี้นะคะช่างของเราเนาะได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะทำความสะอาดเครื่องเนาะเช็คช่วงล่างนะคะแบตเตอรี่นะคะทุกอย่างครบถ้วนนะคะเสร็จสรรพสมบูรณ์นะคะคันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ยังไงนะคะที่อภิสรานะคะรับรถไปนะคะน้ำก็ขอให้รวยๆร่ำรวยเฮงๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ